แมลงกัดตูดเนี่ยทุกคนเค้กดิน
อำเภออะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวเขามาแล้วเดี๋ยวจะบอกให้ถ้าจะมีหมามาแนะนำเรา
เนี่ยครับแล้วเราอยู่กันที่วัดศรีโคมคำนะครับวัดที่ชื่อที่พะเยาแล้วก็วัดที่เนี่ยเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างนะเข้ามาข้างในแล้ว เข้าไปไหว้พระก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะเล่าเล็กๆน้อยๆให้ฟังเกี่ยวกับองค์พระเจ้าตนหลวงนะครับ
วัดศรีโคมคำ หรือวัดพระเจ้าตนหลวง พระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดสามัญ สังกัดมหานิกาย ภายในวิหารประดิษฐานพระเจ้าตนหลวงเป็นพระประธานเนาะ สร้างขึ้นในรัชสมัยของพญายอเชียงรายเนาะ กษัตริย์ลำดับที่ 10 แห่งราชวงศ์มังราย
นี่ช่องเราเอง เราไม่มีช่องหรอกมาแอบไปอยู่ช่องเขาหน่อยหนึ่ง
มีคนขโมยช่อง
ขโมยช่องเหรอ ตอนนี้อยู่ที่วัดอันนี้วัดอะไรนะ
อันนี้ครับ อันนี้วัดอนาลโยครับ
ยิงมองกล้องหน่อย
ทิพยาราม
วัดอนาลโยทิพยาราม
ใช่ครับ
ข้างบนข้างบนไง
สวยนะวันนี้ลองขึ้นไปข้างบนดูครับสวยมาก
นะ
ไม่ถูกขึ้นไปข้างบน
อารมณ์เหมือนมาบาหลีนะไม่เคยไปบาหลีหรอกนะ
ได้เห็นในรูป
ใช่นี่เป็นหินนักษัตรอะใครเกิดปีอะไรวางเหรียญเข้าไปอย่างนี้แล้วก็จะมีโชคลาภอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ถ้าวางเหรียญเข้าไปก็จะมีโชคลาภ
อันนี้ทาง
ปีอะไรคะ
ปีหมูอ้อไม่ใช่ปีลิง
ปีลิง บอกตัวเองเหรอไหนตากล้องหันดูตากล้องเฮ้ยตากล้องมันสวยจังวะ
ปีลิง
เฮ้ย
เฮ้ยตากล้องสวยจังเลยอ่ะ
แล้วไหนอะคราวนี้แค่อยู่ไหน
อีหมูหรือเปล่า
โคนตัวหมู ไหนอะสายเมื่อกี้
นี่ฮะ
ของอยู่ไหน
นี่แพ้อยู่นี่โหอยู่ตรงหน้าเลย
แพะอ้วนไงก็เลยเป็นแพะอ้วน
เออ
แพะอ้วน
สมเจ้าของเลยนะ
ลุงเอ๊ะ
<laughs> ลุงล้อเล่น
เดี๋ยวเราซื้อธูปเทียนดอกไม้ไปไหว้พระข้างบนก่อน
ใช่
แล้วขึ้นไปไหว้พระข้างบนกันดีใจไหม
ใจ
ได้มาไหว้พระ
ใช่ ไหว้พระวัดนารโยนานแล้วไม่ได้มานะ
นานแล้วใช่ไหม
นานแล้ววันนี้สวยมาก
สวยมากเลยที่เนี่ย
นี่เป็น แต่มีวัดอยู่วัดหนึ่งนะทางนู้นน่ะ
ทางไหนครับ
ทางป่าแดงอ่ะ
ทางป่าแดง
เงียบไปเหอะขึ้นไปเลยมันไม่มีใครอ่ะ <laughs>
อ้าว
แต่ก็มีกล้อง
พึ่งใช่ไหมอุ้ยอุ้ยผมชาติระวังพึ่ง
ต่อเต็มเลย
เฮ้ยผมชาติระวังต่อ
เป็นไร
เฮ้ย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 
จะได้ขึ้นไหม
คือต่อน่ากลัว
ใช่ต่อน่ากลัวมากเลย
ถ้าไม่ทำเขาก็ไม่ทำหรอก
เข้าใจแล้วที่คุณชาติบอกถ้าเดินไม่ไหวขึ้นไปก่อน ไม่ไหวก็พักก่อน
ไม่ไหวก็พักได้
ลุงชาติไม่ไหวต้องพักก่อนพักก่อนพี่อยากให้น้องพักผ่อน
<laughs>
<laughs> ข้างบนสวยมากเลยทุกคน
สวย
คือนี่ถ้าลุงไม่พามาไม่รู้เลยนะ วิหารพระหมื่นปีข้างในเดินขึ้นมาก็สูงนะแต่คุ้มมากแม็กอยากบอกว่าขึ้นแล้วสวยมาก
เป็นไงคะอิ่มบุญ
อิ่มข้าวด้วยตอนนี้
เขามีแมวที่นี่
<laughs> อิ่มมาก สงบมากเลยวัดที่นี่คือดีมาก อากาศก็ดีมาก จะขึ้นไปตรงวิหารพระแก้วบุษราคัมคือเอาจริงๆอ่ะ
สงบแบบเนาะ
มักไม่รู้เลยเว้ย ต้องมาที่นี่ เพราะส่วนมากเขาก็จะไปขึ้นภูลังกากันไปอะไรกัน นี่ถ้าแบบว่าถ้าลุงมาไม่บอกมันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าลุงไม่พามานี่ก็คือไม่รู้ว่ามีวัดสวยสงบแล้วดูขลังอะ นี่เอาจริงๆมาตั้งแต่แม็กเดินขึ้นมาเนี่ยว้าวไม่หยุดเลย คือใครมาวัดเนี่ยแล้วไม่รู้ว่าจะไปเริ่มจากจุดไหนจุดไหนเขามีป้ายบอกหมดแล้ว อย่างป้ายตรงเนี้ยจะไปหอพระแก้วมรกต อันนี้เป็นหอพระโบราณ แล้วก็นี่กุฏิหลวงพ่อไพบูลย์อ๋อและที่สำคัญวันนี้เรามาเที่ยวไม่มี keyword ว่าฝนตก ตรงนี้นะครับจะเป็นอาสมบำเพ็ญพรตของปู่ฤาษี
ผมมาหาปู่ หาคนจุ้งอยู่ ลุกไม่ขึ้น
ตอนนี้เราอยู่วิหารพระโบราณนะครับ
เสียงอะไร
ใครเลย
บ้าเหรอ
เราอยู่บนวิหารพระโบราณ แล้วก็บนวิหารพระโบราณจะไม่ใช่คนมีตัวหนึ่งคอยเฝ้าอยู่ <laughs> อยู่ตรงนู้น
อืม
น้องนอนเฝ้าอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องเบาๆอย่าให้เขาโกรธ มาวัดที่ไรเก่งทุกทีเลยนะ อันนี้ครับ แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านบ้านต้นเต้าเป็นคาเฟ่แบบทางเหนืออะไรอย่างงี้เนาะ น่ารักน่ารักบรรยากาศที่นี่ บรรยากาศที่นี่ดีมาก เพิ่งมาถึงร้านนี่กำลังสั่งอาหาร แต่ก็ไม่รู้ว่าจะกินอะไรอีกแล้ว ดูพวกเค้กดีกว่าเขามีเค้กอะไรบ้าง เขามีเค้กดินด้วย เค้กดินคืออะไร อันนี้เค้กดินคืออะไรอะพี่
เป็นมูสช็อกโกแลตค่ะ
อ๋อไม่มีเค้กดิน
เฮ้ยเอานี้เอาอันนี้
อันนี้ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับพี่
เปิด10 โมงปิด6 โมงเย็น
เปิด 10 โมงปิด 6 โมง ใครมาก็อย่าลืมนะเปิด
ค่ะ ยังค่ะเดี๋ยวพา
10 โมงปิด 6 โมง อันนี้บรรยากาศรอบๆร้าน บรรยากาศดีมากอะไม่ได้ใครมาแม็กแนะนำเลยนะ มุมดีมากอะตรงเนี้ย ข้างหลังจะเป็นแบบริมทาน แล้วก็นั่งชิลๆตรงนี้นั่งกับโต๊ะตรงนี้เนี่ย
ยัง เขาจ่ายตอนกินเสร็จ
เฮ้ยแม็กชอบร้านนี้นะ เขาดูแบบมินิมอลดีแล้วแบบดูแบบเข้าใกล้กับธรรมชาติมากเลย ใครมาพะเยานี่ร้านนี้ต้องมาเลยนะ ไปดูอาหารกัน เดี๋ยวเราจะกินเค้กดินกัน
ข้าวมีเยอะแยะไม่กินมากินเค้กดิน ลุงก็ไม่เข้าใจแม็กเป็นอะไรไปแล้วแม็ก
นะ
เป็นอะไรไปแล้ว
เป็นอะไรไปแล้วข้าวมีไม่กิน
มากินเค้กดินใช่ไหม
เออข้าวเคอก็มี
ไหนขอหยิบโชว์ก่อน
ปุ๊กเลย
หยิบโชว์มาให้ดู
อืม
ปุ๊กปุ๊ก
นี่ อันนี้เค้กดิน แต่จริงๆแล้วอ่ะข้างบนอ่ะเขาทำจากโอริโอ ข้างล่างก็จะเป็นพวกช็อกโกแลตด้วย แล้วข้างล่างก็จะเป็นเค้กช็อกโกแลตอีกทีนึงก็คือ3ชั้น
ปุ๊กเหรอ
ปุ๊ก
ข้างบนก็ทุบๆๆให้เหมือนเป็นดินก็เลยเป็นเค้กดิน
ปุ๊กปุ๊กอย่างนี้เลย
เสียงดังอ่ะหัวเราะเสียงดังมากเลย เนี่ยทุกคนเค้กดิน แล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นชื่อร้านของเขา บ้านต้นเต้า หอมมาก หอมช็อกโกแลต ขอดึงใบไม้ออกก่อน อร่อย หวานแบบนมเป็นโอริโออย่างเงี้ย อร่อยมากเลย ใครมานี่แนะนำเลยนะ
ถ้ามันเยอะแบ่งครึ่งกับแม็กไข่ดำ
เปิดแสงนะอย่าลืมเปิดแสง
พอคุณไม่แบ่ง สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ภูลังกาแล้วทุกคนได้พักที่พักที่ภูลังกาบ้านสวนบ้านที่เราอยู่กันนะแต่นี่มาถึงก็เย็นแล้วนี่ทุกคนห้องที่แม็กจะนอนดีมากห้องดีมากจะบอกว่าห้องดีมากจะบอกว่าราคาไม่แพงแล้วก็ดีอันนี้คือเราเปิดไปเป็นหน้าระเบียง1 2 3นี่ออกมาข้างนอกตรงนี้ก็จะเป็นระเบียง อันนี้ครับอันนี้ตรงหน้าระเบียงที่เราจะนั่งเล่นกันเราจะนั่งกินหมูกระทะกันตอนเย็นวันนี้ตรงนี้จุดไฮไลท์ของที่นี่เขาเรียกว่าอะไรวะจำไม่ได้ละเดี๋ยวขึ้นชื่อให้ดูนะจำชื่อไม่ได้นี่รอหมูกระทะเดี๋ยวจะกินหมูกระทะกันที่นี่
คืนนี้เราต้องกางมุ้งหรือเปล่า
กลางเพราะว่าเดี๋ยวแมลงกัดตูดจริงๆนะตอนแรกที่แม็กดูในภาพกันนะเลือกห้องนานมากแล้วก็เลือกที่พักนานมากเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะสวยไหมแล้วคือเอาจริงที่พักกับภาพเขาดูเก่าดูเก่าเนอะ
ภาพเก่ามาก
ดูเก่าจนคิดว่าเฮ้ยแม่งจะหลอนปะวะแล้วมีคนกลัวกลัวผี
ไม่ต้องสืบว่าใคร
ไม่ต้องสืบว่าใครแต่ไม่ใช่แม็กแน่นอนแล้วก็ไม่ใช่จ๋าไม่ใช่จ๋ากับแม็กที่กลัวผีมีอยู่คนเดียวที่กลัวผีกำลังเข็นกระเป๋าเข้ามาอยู่
ไม่ใช่จ๋าไม่ใช่จ๋าแน่นอน
โคตรหนักเลยปวดแขนว่ะ
น้องๆ
น้อง
ปวดแขนมากเลย
service room service room
Service room
อุ้ยเก็บนี่
นี่กระเป๋าใบใหญ่กระเป๋าเหมือนไปไหนกระเป๋าเหมือนไปต่างประเทศนี่ไม่น้อยหน้านะอันนี้
คน อันนี้คือคนเดียว
กี่นิ้ว
25
อันนี้5 นิ้ว30 นิ้วเฮ้ยแต่อันนี้ใส่2คนอีกอย่างหนึ่งนะสำหรับคนที่ชอบเล่นโซเชียลที่นี่เน็ตถึงนะจ๊ะไม่ต้องกลัวไม่ถึงนะจ๊ะแล้วทางที่มานี่บอกได้เลยว่าทางดีนะจ๊ะทางไม่ได้แบบขรุขระนะจ๊ะทางไม่มีเป็นหลุมแบบหลุมดาวนะจ๊ะ
คุณแม็กนี่เรามีจุดไคลแม็กซ์ตรงนี้ห้องเราดีมาก
ไหนอ๋อตรงนี้ใช่ไหม
มันจะมีที่นั่งที่เป็นจิบกาแฟตรงนี้เนี่ยตรงนู้นอ่ะ เดินออกไปก็เจอ
ตรงนู้นแต่มันมืดแล้วมันมองไม่เห็นเนอะเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะเห็นพรุ่งนี้จะสัญญาว่าจะตื่นให้เช้าหรือเปล่าคือถ้าตื่นเช้ามากจนพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นก็จะมาตั้งกล้องถ่าย
ดีงาม
time lapse แต่ถ้าไม่ทันก็ช่างมันก็ปล่อยไปนะทุกคนเราเป็นพวกแบบว่าเต่า
เขาเรียกว่าหวานเย็น
ทัวร์หวานเย็นที่นี่ไม่เคยมีเช้าตลอดนะ
ใช่
ไม่เคยเช้า
ทัวร์หวานเย็นก็คือแบบจะไปไหนใช่ไหมก็คือบวกหนึ่งบวกหนึ่งไม่ใช่บวกหนึ่งนาทีนะหนึ่งชั่วโมง
1 ชั่วโมง บวกต้อง1ชั่วโมงทุกที่ไปไหน1ชั่วโมงก่อนจ้าตอนแรกไม่คิดว่าจะสวยเกินคาดวันนี้จริงๆมีคนหนึ่งบอกว่าจะนอนได้หรือเปล่าจะนอนหลับหรือเปล่าใครวะ
ใช่ จะนอนหลับหรือเปล่า
ใครวะใครวะ
ก็ไม่รู้ว่าจะหลับหรือเปล่า
ใครวะฮัลโหลใครวะเดี๋ยวถ้าหมูกระทะมาเดี๋ยวจะถ่ายหมูกระทะจะนั่งกินหมูกระทะฟินๆให้ดูนะทุกคนตอนนี้ผมขอวางกล้องก่อนเพราะเมื่อยมือละนี่ทุกคนอันนี้คือเซตที่เราสั่งมานะอันนี้คือหมูแต่หมูอันนี้คือเราซื้อหมู3ชั้นมาด้วยเพิ่มจะบอกอย่างหนึ่งเวลากินหมูกระทะเนี่ยตอนเนี้ย ติดใจน้ำจิ้มตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวเด็ดมากเวลากินหมูกระทะคือจะกินตลอดเลย ที่ติดใจเลยคือน้ำจิ้มตัวนี้ถ้าน้ำจิ้มพันท้ายสูตรกวางตุ้งพริกกะเหรี่ยงเผ็ดมากแล้วก็อร่อยมากหมูกระทะหมูกระทะหมูกระทะอะไรหมูกระทะปะปุ
อะไรวะ
<laughs> หมูกระทะปะปุ
เพลงไง
เหรอ
หมูกระทะป้าปูหมูกระทุปูป้า
วิวข้างหลังก็มืดๆหน่อย มาให้ดูแค่นี้แหละขอตัวไปกินไปก่อนนะจ๊ะ